ท่านที่ สอบถามว่า ลูกสาวดำลือลั่นของวัว หน้าตาเป็นยังไงครับสีสันเป็นยังไงครับ นี่ครับ แม่นี้เป็นลูกสาวนะครับ ลูกสาวดำลือลั่นกองรัวครับ เป็น น้องมาริโอครับตัวนี้ มาริโอของทางซุ้มสามเดี่ยวครับ ก็สีสันนะครับสวยนะครับ หน้าตานะครับ สีสันสวยหน้าตา สวยนะครับ ก็แม่นี้ก็จ่ายลูกได้ชน หลักหมื่น ก็หลายตัวนะครับ ที่ลูกค้าส่งข่าวมานะครับ ตามที่ลูกค้าได้แบ่งลูกไก่ไปหรือว่าไก่หนุ่มไปนะครับที่ส่งข่าวตอบกลับมาก็ ผลตอบรับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ สำหรับแม่นี้คลิปปีก็จะเป็น สาม เอ นะครับ สามหกหนึ่งเจ็ด นะครับ นี่ครับคลิปปีนะครับ สาม เอ นะครับคลิปปี สำหรับ แม่พันธุ์ที่นำเข้าจากสามเดี่ยวนี่ครับจะไม่มีใบประวัตินะครับจะเป็นแค่รูป รูปไก่ที่เดียวนะครับ จับนะครับจับอุ้มนะครับ จะไม่มีใบประวัตินะครับไก่ที่ออกจากซุ้มสามเดี่ยว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับแล้วผมจะนำวันหลังผมจะนำแม่พันธุ์มาให้ชมเรื่อยๆครับ แล้ววันต่อไปผมจะนำลูกสาว อัศวินดำนะครับบวก เกียงไกรแท็กเตอร์นะครับเป็นน้องอัศวินแดงนะครับมาให้ชมนะครับ แต่ตอนนี้